My name is Marie Heinz. I come from Luxembourg and student at Sripatum University, and on the side I'm also a Muay Thai boxer. อยู่บ้านเฉยๆไม่มีความสุข แล้วก็มีค่ายมวยเล็กๆที่ลักเซมเบิร์กไปดูไปซ้อมมวยหนึ่งครั้งสองครั้ง แล้วก็ติดใจเลยแบบเหมือนมวยไทยให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งทำชีวิตใหม่ทำชีวิตที่มีความสุข มาที่ไทยที่ค่ายมวยจุนมวยไทยที่เกาะสมุย แล้วก็น้าจุนหัวหน้าค่ายเขาให้โอกาส ให้มารีชกที่เกาะสมุย แล้วก็ชกไปเรื่อยๆชกหลายไฟต์แล้วก็เขาทำให้มารี <laughs> ได้ทุกอย่างที่ได้วันนี้ค่ะ พ่อแม่ให้เรียนด้วยก็เลยเรียนด้วยนี่ก็คิดว่าต้องเรียน แต่ไม่ใช่ตอนนี้ยังไม่มีเวลา แล้วก็เจอ SPUIC แล้วก็แบบมารีก็คิดว่าทำได้แล้ว ตอนนี้มัน ซ้อมมวยแล้วก็เรียนไปด้วยมันจะมีประโยชน์ค่ะ ดีใจดีใจที่มาที่ SPUIC เพราะว่ามันเพื่อนเพื่อนก็สนุกอาจารย์ก็เป็นคนที่เข้าใจดีมันคุยกันได้ง่าย ๆ แล้วก็เรียนก็สนุกค่ะ ก่อนซ้อมมวยนะก่อนตอนยังวัยรุ่นยังเด็กๆอ่ะ มารีก็อยากเรียน business เพราะว่าพอทำงาน ในเรื่องของบัญชี business อะไรแบบนี้ แล้วก็มารีก็ชอบ ก็ถ้ามารีจะเลิกต่อยมวย อยากเปิดค่ายมวยยังไม่รู้จะเปิดที่เมืองไทยเลยที่บ้านที่ลักเซมเบิร์กแต่ถ้าเปิดค่ายมวยต้องเข้าใจ business ไปด้วย เพราะว่าค่ายมวยมันใช่มันเป็นกีฬา แต่มันก็มี business ด้วยค่ะ ก็ตื่นเช้า <laughs> ตื่นเช้าไปวิ่งซ้อมมวยตอนเช้า ถ้าเรียน9โมงมารีจะไปวิ่งตี 5ตี 5:30ต้องวิ่ง แล้วก็อาบน้ำไปเรียน แล้วก็เรียนเสร็จก็ต้องไปซ้อมมวยอีก บางครั้งอาจารย์ก็เข้าใจ ถ้าหนูมีแข่งเร็วๆนี้มันก็คุยกันได้แบบอ๋อหนูเหนื่อยมากวันนี้ก็มาไม่ไหว แต่ก็ เรียนอยู่แล้วแบบมารีจะทำให้ทันเรียนทุกครั้งค่ะ ถ้ามีแข่งอาทิตย์หน้า อาทิตย์นี้จะไม่เรียนเยอะ แต่มันก็อาทิตย์หน้าจะทำให้ทันจะเรียนให้ทันค่ะ อันนี้ชิงแชมป์ที่กรุงเทพที่เสาชิงช้า มันเป็นรายการของผู้ว่าชัชชาติค่ะ มารีอยู่ช่อง 8 ก่อน แล้วก็เขาก็ติดต่อมาอ้อเห็นชกที่ช่อง 8เอมีสัญญาอะไรไหมถ้าไม่มี พี่ขอมาชกรายการอันนี้จะให้ชิงแชมป์สนุกค่ะ สนุกบรรยากาศดีมาก <laughs> คู่ต่อสู้ก็สูสีนิดนึง ไฟต์นั้นเราชิงกันเตะ เพราะว่าเขาก็เป็นมวยซ้ายที่เตะเร็วที่เตะเก่ง แล้วก็มารีก็เตะชอบเตะ โดนหมัดเยอะๆมันก็เจ็บ <laughs> มันก็เจ็บแล้วก็บางครั้งก็เมาแต่มันไม่เมาทุกครั้งถ้ามันโดนตรงนี้หรือตรงนี้มันก็เมาได้แต่ถ้ามันโดนเฉยๆมันก็เจ็บเฉยๆ <laughs> ก็ฝากน้องๆทุกคนถ้าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยสู้ๆนะ <laughs> มันไม่ง่ายแต่เราต้องทำให้ได้ค่ะแล้วก็ถ้าน้องๆจะมาเรียนที่ SPUIC มารีจะบอกมันสนุกถ้ามีอะไรอาจารย์ที่ SPUIC มันก็อยู่ให้ฟัง ทุกคนฝากช่อง TikTok ของมารีได้ Marie_Heinz แล้วก็ IG Marie Delis Heinz ค่ะแล้วก็ช่อง YouTube The MMMR Channel ค่ะ ฝากพี่น้องพ่อแม่ทุกคนเป็นกำลังใจให้มารีด้วยเด้อ